ค่ะ ที่จะ ฮะ
Den är fullt med mat i hela munnen.
โอ้ อีลากินข้าวบะ กินข้าว กินข้าวเตรียมโตสิไปงานปาร์ตี้ Midsommar จ้า งานปาร์ตี้กลางฤดูร้อน ว่ะเดี๋ยวเฮากะสิ ถ้าอีลากินข้าวเรียบร้อยจากห้องท้องไปก่อนเฮากะสิแต่งตัว แล้วก็สิออกเดินทางกันจ้า กูดดอกหญ้าจ้าเอ็ดไว้มื้อวาน มื้อเช้านี่ยังดีๆอยู่เลยพอตกบ่ายมามันคือเป็นแนวนี้ อีลาสิใส่ได้บ่ให้ลาลองใส่เบิ่ง ซิลิงค่ะดู
Nej, det var det fulaste jag sett.
ฮาลิเต อ๋อ มันบ่งามเลยเดี๋ยวอีเมเฮ็ดได้ไหม
Ta väck det.
Midsommar
Klart samma.
ยา ไปจะไปปาร์ตี้กัน ต้องจูงมือให้พ่อจูงมือจ้ะ ไปไปขึ้นรถปู่ปู่สิไปส่ง
Den är inte låst den.
ก็ออกเดินทางแล้ว
B.
โอกาบินเหรอ
Och B.
อืม
B.
ฟ้าฝ่า รถปู่ อืม รถปู่ปู่ไปส่งจ้ะ ตัดข้างทางจ้า คนก็พากันออกไปฉลอง Midsommar เบิ่งคนพากันปั่นจักรยาน รถติดไฟแดงจ้า นะ พากันไปฉลอง Midsommar เต็มเลย นะ จักรยานมาเต็มเลยซิลิน อีลาเตรียมพร้อมขนาดเลย ซิลิน บ้านจ้า เตรียมเตรียมเครื่องดื่ม กินข้าวมื้อนี้จ้า เพิ่นเตรียมไว้ เจ้าของบ้าน เครื่องดื่มฟังของเฮาเอามาจ้า แต่ละคนสิเอาแนวมา ต้น Midsommar จ้า คนมาเล่นเฮือน เฮือนเพิ่นพูนน่ะ เก็บลูกบอลอ้อจนเบิด เล่นคักไทยละ โอ้โห โอ้โห
Sista
Ja, de slutar med ormarna.
Ja.
Även får med sig idag. Det är hans bidrag. Det är...
เสิร์ฟเครื่องดื่มจ้า เครื่องดื่มแล้วก็ของกินเล่นจ้า Skål!
Skål!
ซิลินซิลินคาริสโก ซิลิน
Skåla med mamma.
โอ้ย
Och så dricka lite.
Viktor, har du tränat?
เล่นขนของขนของเล่นออกมาจากเฮือนน้อย กำลังสีเล่นเกมกันจ้า หลังจากพักผ่อนนั่งกันจักหน่อยแล้วก็สิเล่นพักกันเล่นเกม กลุ่มกันจ้า กลุ่มที่จะเล่นเกม มีกลุ่มนี้ เกม เล่นเกมกัน
Där ja, där ja. Så, så sticker du fram där. Där ja.
Ja, man i sängen.
เกมจะเกมเกมทีมเฮา
Ja, vi ställer oss så vi inte har solen så.
อุ๊บ โอ้โห
Nästan.
เบิ่งแต่ละทีม
Det var bra annars. Det var bra annars.
ก็มื้อนี้จ้า มีหลากหลายอย่าง โอ้
Så. Ska det vara... Vad ska vi ta den då?
เต็มโต๊ะเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปกินข้าว ช่วงพัก นางกินก้อนหมู่แล้ว พวกเอ้ยยังบ่ทันมาเลย ผู้ใหญ่ข้างนั่งข้างในจ้ะ อีลานังกับพวกไอ้ไอ้เอ้ยจ้ะ มาตั้งอาหารกันจ้า อันนี้ของบี เรียบร้อยแล้ว เครื่องดื่มของเฮาจ้า กินไวน์ขาว นี่ กินที่บีไปตักมาจ้า มีหลายอย่างเลย บรรยากาศทุกคนกำลังไปตักกับข้าวจ้ะ ข้าวกันจ้า ทุกคนคือไปตักมาครบแล้ว
Säkert att vi hällt något i glaset. Är lite surt och lite bra. Det är precis så som vi vill ha. Hej allesammans höja armen och så tömmer vi glaset.
เกมกันจ้า กินข้าวแล้วช่วงพักก็คือเล่นเกม นั่งคนละมุมคนละฝาก <laughs> ดูฮอกเซอร์ จะเล่นเกมเรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้ว มีคนชนะ เฮาบ่ชนะ หวานจ้า เป็นสตรอเบอรี่ ไอศครีม โอ้โห อีลาลุยก้อนหมู่เลยของหวาน ไอศครีม สตรอเบอรี่ ครีม โอ้โห
Klapp, klapp.
กินของหวานกันจ้า
Ska vi smaka på den då? Ja. Ska vi smaka på den?
Man dricker det som är i. Man kan ha tur, man kan ha otur.
เฮาสิเล่น
Det är inget som inte går att dricka i alla fall.
เฮาสิเล่นเกมอีกเทื่อนึงจ้า ทุกคนก็คือนั่งอยู่นี่สิเล่นเกม
Nej, klumma in i tummarna.
Är det så att när man slår
นี้ปู่ก็มาหับเรียบร้อยแล้วจ้าเฮากำลังสิเมื่อบ้าน เมื่อบ้านแล้วล่ะ ตอนนี้คือเวลาห้าทุ่มจ้ะ ห้าทุ่มแล้ว บรรยากาศห้าทุ่มเฮา เมื่อบ้านกันจ้า